ครับกราบสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ สิบเก้า กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านและกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่าน ที่ให้เกียรติเข้ามารับชมคลิปเข้ามาอุดหนุนและเข้ามาติดตามผลงานของช่องเฮาครับช่อง Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง อ่ากับพบพ้อกันทุกเช้าครับพี่น้องครับสำหรับเช้านี้ก็มีงัว อ่าไทยพื้นบ้านไทยกลาง อีสานร้อยเอ็ดเฮานี่ครับมาแบ่งปันพี่น้องไปเลี้ยงครับท่านใดมองหาแม่บอกงัวไทยพื้นบ้านงัวไทยกลางกะลองพิจารณางัวทางช่องเฮาเมืองน้ำครับพี่น้องครับ อ่าก่อนอื่นขอนำเรียนว่าเป็นงัวส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรแล้วก็บริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่น้องครับนอกเหนือจากสองร้อยกิโลเมตรที่เฮาส่งฟรีให้แล้วถ้ามันไกลกันบ่น่าเกลียดก็ยุ่นๆกันไปแต่ว่าถ้ามันไกลกันน่าเกลียดก็ต้องมีค่าน้ำมูกน้ำมันเพิ่มด้วยครับพี่น้องครับ แล้วก็งัวยืนอยู่นี่ อ่าตัวใดมีตำหนิผมก็สิแจ้งไปในคลิปเลยครับพี่น้องครับตัวใดบ่มีตำหนิเอ่อก็บ่ได้กล่าวครับพี่น้องครับอ่าแล้วก็อีกอย่าง อ่าประกันตำหนิขาทกขาถอนสวงสุนมาลูกออกให้ครับพี่น้องครับ อ่าบ่ต้องห่วงข้างคอเฮานี่โปร่งใสชัดเจนครับพี่น้องครับ อ่าเดี๋ยวผมสิไล่ อ่าเป็น คมที่หนึ่งคมที่สองคมที่สามไปเด้อครับพี่น้องครับเพราะว่างัวเป็นราคาเดียวกันอ่าแล้วก็อีกอย่าง ถ้าพอมีพี่น้องยกสองคมผมก็ลดราคาลงให้ครับเดี๋ยวเราฟังจนจบคลิปเด้อครับพี่น้องครับ อ่ามาเมืองคมที่หนึ่ง อ่าก้อนครับพี่น้องครับเป็นแม่ลูกผู้งัวลูกแรกนะครับ แม่ก็บ่ได้สูงหลายนะครับโดยปกติงัวไทยพื้นบ้านก็สูงมาหลายครับพี่น้องครับอ่าแม่ก็ร้อยยี่สิบห้าบวกลบสองเป็นงัวลูกแรกอายุสี่ห้าเดือน อ่าแม่รุ่นท้องทุกโตทุกโคมนะครับพี่น้องครับเป็นงัวคอกเดียวกันครับพี่น้องครับนี่ครับ นี่ตัวลูกกับอ้วนๆตัวแม่กับอ้วนๆครับพี่น้องครับ อ่างัวเฉียงเชียงผูกร้านได้ทุกตัวครับงัวลูกแรก สำหรับโคมนี้เอาไปหนึ่งหมื่นหกพันบาทเช่นกันครับพี่น้องครับ ครับท่านใดสนใจก็โทรมานะครับศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ ขายเบียร์เนี่ยขายอะไรเนี่ยนะครับอ่าคำนี้ก็ที่เข้าใจกันอยู่นะครับพี่น้องครับขายอะไรเนี่ยครับ อ่าบัดนี้มังคมที่สองเป็นแม่ลูกเมียงัวลูกแรกแม่ร้อยยี่สิบห้าบวกลบสองเช่นกันครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวลูกเพิ่นตัวเหลืองนี่ครับ ตัวแม่กับตัวเหลืองครับ เห็นชัดๆครับพี่น้องครับ อ่าสำหรับคมนี้ก็เอาไปหนึ่งหมื่นหกพันเช่นกันครับพี่น้องครับ สนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมกล่าวไว้นะครับพี่น้องครับ นี่คมที่สองครับพี่น้องครับบัดนี้มาเมืองคมที่สามครับเป็นแม่ลูกเมียงลูกแรกแม่ก็ร้อยยี่สิบห้าบวกลบสองเช่นกันครับพี่น้องครับลูกสาวอยู่สี่ห้าเดือน อ่าคมนี้ก็เอาไปหนึ่งหมื่นหกพันบาทครับพี่น้องครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ อ่าบัดนี้มาเมืองคมที่สี่ครับพี่น้องครับเป็นแม่ลูกเมียงัวลูกแรกครับ อ่าแม่ร้อยยี่สิบห้าบวกลบสองเช่นกัน แม่ได้โบสครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวแม่เพิ่น นี่ครับตัวลูกสาวตัวอ้วนหนังหนาๆครับตัวเหลืองแดงนี่ครับ อ่าสำหรับคมนี่ก็เอาไปหนึ่งหมื่นหกพันบาทเช่นกันครับพี่น้องครับ นี่ครับ เมียโบดลูกโบด สวยงามแบบไทยพื้นบ้านเท่าหรอครับพี่น้องครับ อ่าคมที่สี่ผ่านไปครับพี่น้องครับวันนี้เมืองคมที่ห้า อ่าเป็นแม่ลูกเมียงัวลูกแรกเช่นกันครับลูกสาวอยู่ห้าเดือน นี่ครับแม่โบดลูกโบดแม่ก็ร้อยยี่สิบห้าบวกลบสองครับพี่น้องครับ นี่ครับ อ่าสำหรับคมนี้ก็ไปหนึ่งหมื่นหกพันบาทเช่นกันครับพี่น้องครับ นี่ครับคมที่ห้าเนาะครับพี่น้องครับนี่ครับ สำหรับคมที่หกอ่า อันนี้ก็เป็นแม่ลูกเมียงัวลูกแรกที่ว่าแม่มีตำหนิหูสอยข้างหนึ่งนะครับพี่น้องครับ อ่าตอนตอนน้อยๆหมากัดหูเจ้าของเก่าเขาแจ้งมาบางสิก็ต้องบอกไปตามเจ้าของเก่าแต่ว่าอย่างอื่นก็ไม่มีปัญหาหยังครับแม่สูงร้อยสามสิบห้าบวกลบสอง ลูกสาวอายุสี่ห้าเดือนนี่ครับตัวลูกสาวนี่ตัวแม่ อ่าสำหรับโคมนี้ก็เอาไปหนึ่งหมื่นหกพันบาทเช่นกันครับพี่น้องครับ นี่ครับราคาหนึ่งหมื่นหกพันบาททุกโคมเลยครับพี่น้องครับอ่าโคมสุดท้ายโคมที่หกนะครับพี่น้องครับ อ่าบัดนี้ กรณีพ่อแม่พี่น้อง อ่าอยากได้สองโคม อ่าไปเลี้ยงครับพี่น้องครับอยากได้สองโคมไปเลี้ยง ผมลดราคาลงให้นะครับพี่น้องครับ อ่า ถ้ายกสองโคมขึ้นไปนี่ อ่าผมชิดแค่ อ่าสี่โตสองหมื่นเจ็ดพันบาทครับพี่น้องครับลดลงบักหลายครับพี่น้องครับ อ่าสี่ยกสี่แยกโคมใดก็ได้ครับพี่น้องครับจับคู่กันเลยครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเรียกมาครับพี่น้องครับหรือถ้ายกสามโคมขึ้นไปก็ได้ครับพี่น้องครับหรือยกเมื่อนี้ก็ได้ครับพี่น้องครับราคาพูดคุยกันได้ครับพี่น้องครับผู้ใดหาไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกมีแตงหัวลูกแรกสวยๆได้ครับพี่น้องครับอ้วนๆครับผิวดีหนังดีครับพี่น้องครับอ้วนๆ นี่ครับมึงเลยครับพี่น้องครับ กฎกติกาทางข้อเข้ากับเช่นเดิม อย่าโทษเหรียญโทษตัวโทษตมกันอย่าโทษความสะใจนะครับพี่น้องครับก่อนที่ซื้อปรึกษากันภายในครอบครัวเห็นดีน้ำกันกับจังคอยซื้อครับพี่น้องครับ อ่า ถ้าโทรมาผมไม่ได้รับ อ่าเดี๋ยวผมจะโทรกลับเองเลยครับโทรได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับบ่ต้องเกรงใจครับพี่น้องครับโทรมาซื้องัวโทรมาเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับเฮาบริการส่งมาบ้านหอยซองก็ยังเก็บเงินกันครับพี่น้องครับหรือสิมาชมหน้าคอกก็ยินดีครับพี่น้องครับ อ่ามาชมหน้าคอกก็มาตามที่อยู่ผมกล่าวไว้ครับพี่น้องครับก่อนสิมาก็โทรมาก่อนรับรองบ่ผิดหวังแน่นอนครับมาชมหน้าคอกครับพี่น้องครับ นี่ครับยินดีต้อนรับครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ